จะไปพาไปดูบ้านผีสิง
พาไปดูบ้านผีสิงเราว้าว บรรยากาศครึ่งตัว
เฮ้ย
BM and Porsche.
สวัสดีครับวันนี้หมอมายืนทำอะไรตรงนี้ครับ
จะไปพาไปดูบ้านผีสิง
พาไปดูบ้านผีสิงอุ้ยนี่ดูด้านหลังครับ โอ้โหน่ากลัวแล้วนะนี่เป็นโรงแล้วนะครับเป็นโรงศพตอนนี้เราอยู่กันที่
รีบรี
Ripley's Believe It or Not นะครับ อันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะ
ค่ะ ใช่
ซึ่งตอนนี้เราไม่เห็นพี่เบมน้องมอเช่น้องเบลลี่ใช่ไหม
เขากลัวไง
เขากลัวเขาไปหลบแล้วครับเขาไปแอบเล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วซึ่งวันนี้ป๊าป๊าหม่ามะแล้วก็พี่ไก่จะเข้ากัน3คนนะ
ใช่ พี่ไก่ ใช่ใช่
ให้อาม่าดูน้องๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูน้องๆว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
แต่ให้เราให้ดูบรรยากาศนี่ก่อนรอบ
อ่า ดูคนนั้นแต่งตัวที่จะมาเป็นผี
ๆ ดูพี่คนนี้ครับนี่คนนะแต่ว่าเขาแต่งตัวเลียนผีครับ อุ้ยน่ากลัวมากนี่แล้วตรงนี้เป็นหุ่นผีนะครับ หุ่นผีที่เขาทำจำลองขึ้นมานะ โอ้ดู นี่คู่แต่งงานนะครับมีลูกด้วย น่ากลัวมาก นี่ดูก่อนว้าว ดูบรรยากาศ นี่พี่เบมน้องปอเช่น้องเบลลี่มาหลบตรงนี้นะ ตะกี้น้องเบลลี่ร้องไห้ไปทีนึงกลัวผีครับตะกี้เขาวิ่งไล่นะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้น้องๆรอกับอาม่าตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพวกเรา3คนไป
ผจญภัยก่อน
ตะลุยบ้านผีสิ พี่เบมก็กลัวนะพี่เบมไม่กล้าเข้า
เดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
เดี๋ยวนอนไม่หลับใช่ไหมเดี๋ยวฝันร้ายโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเข้าบ้านผีสิงกันเลย ดูออกมาดูออกมา <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเข้าแล้ว <laughs>
ทางนี้หรือเปล่า
ดูผีรับตั๋ว ไปเข้าแล้วไปแล้วเข้าแล้วนะครับ
เก็บของมีค่าและ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ห้ามทำร้ายนักแสดง ห้ามวิ่ง
ห้ามวิ่ง
ห้ามเดินหยอก
ห้ามวิ่งด้วยนะ
ห้ามวิ่ง
ห้ามถ่ายภาพและบันทึกเทป ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Dear valued customers, may we request your attention?
รอแป๊บนึงนะครับ
There is
ตอนนี้เรากำลังรอเป็นคิวต่อไปอยู่ใช่ไหม
no
ใช่
ครับ
photography or
ใช่
โอ้ยดูทางเข้าลึกลับน่ากลัวมาก
videotaping allowed inside. Thank you.
อันนี้เขาเป็นกฎระเบียบนะไม่สามารถถ่ายภาพและบันทึกเทปข้างในได้นะครับ
ข้างใน ใช่
ขอความกรุณาให้ท่านปฏิบัติตามกฎต่อไปนี้
อดถ่ายเลย นี่อันนี้เป็นกฎระเบียบนะ
ขณะเยี่ยมชม Ripley's Haunted Adventure
เราต้อง ยึดตามกฎเขานะครับ
อ่
เก็บของมี
เดี๋ยวไว้
า
ค่าและระวัง
เราเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าน่ากลัวหรือเปล่า
ห้ามทำร้ายนักแสดง
ใช่
แต่ดูภายนอกแล้วน่ากลัวมากนะ นี่ดูบรรยากาศครับ เขาบอกว่าห้ามทำร้ายนักแสดงด้วยนะกลัวแบบตกใจแล้วไปตีนักแสดง
ใช่ อ่ะแล้วถ้านักแสดงแกล้งเราทำยังไง
<laughs> ต้องเป็นไปตามน้ำครับ
เหรอ
ห้ามทำร้ายนักแสดงด้วยนะ
ห้ามนะ
โอ้ยเขามาต้อนรับเราว้าวตกใจไฟเข้าแล้วครับ นี่เรากี้เราเข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ
ไป
โอมะโอ้ยตื่นเต้นร้องเสียงดังมากเลยครับนี่เขามีถ่ายรูปด้วยนะด้านใน อันนี้เขาจะถ่ายรูปก่อนที่เราจะเข้าไปผจญภัยด้านในกันนะ
อ่า
โอ้ นี่ด้านนี้เขามีตกแต่งธีมนี่ด้วยนะครับ โครงไดโนเสาร์
อ่า
นี่มีบ๊อบบี้ด้วย นี่แม่มดแม่มด ตะกี้ที่ทางออกของเรามาจากนี่นะ ตะกี้เราโดนอันนี้วิ่งไล่ด้วยใช่ไหม
ใช่คนที่ถือเลื่อยอ่ะเขาเรียกว่า
เลื่อยยนต์
ใช่
ผีเลื่อยยนต์วิ่งไล่มาเลยครับโอ้น่ากลัวมากตื่นเต้นมาก
อ่า
ตอนที่เขาให้เราเดินเขาให้เราจับเชือกด้วยเนาะจะได้เดินกันเป็นทีม3คน
ใช่ เขาบอกว่าห้ามปล่อยแล้วก็ให้แบบเดินข้างหน้าอย่างเดียวห้ามถอยหลังด้วยห้ามหยุดอ่า
ใช่ห้ามถอยหลังแล้วข้างในมืดมากคือมองไม่เห็นเลย
ใช่
ป๊าป๊าเป็นคนนำนี่ป๊าป๊าต้องเดินคำทางเลยเดินคำกำแพง พี่ไก่นี่ไปดูเด็กๆอยู่นะพี่ไก่อยู่คนท้ายพี่ไก่ตื่นเต้นสุด
อ่า เฮ้ยหมาก็จะต้องตกใจนะ
ป๊าป๊า ตื่นเต้นกันหมดเลยครับ
เออ
แต่คือมืดนะคือมืดแบบมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ใช่
น่ากลัวมากสนุก
เขามืดมืดแบบมืดสนิทเลยนะไม่มีไฟเลย
ใช่ตื่นเต้นมากเลย นี่เดี๋ยวเรารอรูปอยู่นะครับ นี่เหรอเราพามาดูบรรยากาศรอบๆด้านนอกกันนะครับ
ยังเจ็บคออยู่นะเนี่ย
เมื่อกี้จนเจ็บคอเลย นี่ Ripley's Haunted Adventure
อุ้ย
นี่ด้านนอกเขาก็มีโชว์นะ
นี่ คล้ายๆอย่างนี้เลยอ่ะคล้ายๆกันเลย
อันนี้ที่เราไปยืนเขาเฝ้าไอ้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติโลงศพ
ใช่
นี่หน้าต่างนี้อะไรขอโลงศพเหมือนกัน กระจกมันจะสะท้อนหน่อยนะ อุ้ยนี่ดูรถม้า นี่รถม้าโบราณ อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยมีตึ้งตึ้งด้วย เฮ้ยตะกี้เหมือนลงขยับนะ เขาจะเปิดไหมเนี่ย
เปิดป่ะ
ไม่เปิดไม่เปิด นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านรอบนอกนะครับ เสียดายนะเขาไม่ให้เราถ่ายด้านในแต่ถ้าด้านในก็แทบมองไม่เห็นน่ะจะเห็นตอนจังหวะที่ผีโผล่มา โอ้มีเสียงนี่
เหมือนมามีเสียงนี่แหละ
อะไรเนี่ย โอ้ หุยนี่โดนตัดครึ่งตัวเลยครับ โดนตัดครึ่งตัว โอ้ดูตรงนี้เป็นโครงกระดูก โครงใหญ่มาก นี่ตรงนี้เขามีผีนั่งอยู่อ่ะมามะไปนั่งถ่ายด้วยไหม
ไม่เหรอ
<laughs> นี่เขาให้นั่งถ่ายรูปได้นะครับ
ค่ะ
โอ้น่ากลัวมากนี่กลัวไปนั่งแล้วเดี๋ยวเขาขยับนี่ตกใจเลยนะ
ใช่
นี่แม่มดแม่มด อ้าว โอ้ หุยหมามะผีมัมมี่ โอ้น่ากลัวน่ากลัว นี่เป็นผีมัมมี่เลยนะ นี่ตู้อะไรครับ โอ้ อันนี้เป็นเด็กนะ นี่ด้านนอกตรงนี้เขามีเซ็นเซอร์ให้เราเล่นด้วยนะ อุ้ย เขาให้เราโดนเซ็นเซอร์นะ โอ้ยหลายทีด้วย นี่เขามีเซ็นเซอร์ให้เราโดนนะ
เนี่ยตรงนี้
เล่นไปเรื่อยเขาจะยกตัวขึ้นมา นี่ตรงนี้ก็มีให้เล่นเป็นผีกระสือ
อ่า
นี่เซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างโอ้ <laughs> เขามีพ่นลมด้วยโอ้ ยอันนี้น่ากลัว